สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาตรการออมสินปล่อยกู้นะครับให้กับบุคคลทั่วไปนะครับรายละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับไม่ต้องมีหลักประกันนะครับแถมดอกเบี้ยยังถูกมากนะครับผมสำหรับใครที่ยื่นกู้นะครับต้องรู้เรื่อง ห้า อย่างนี้ก่อนนะครับที่จะทำการกู้เงินนะครับซึ่งซึ่งโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ปล่อยให้กู้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นการปล่อยสินเชื่อที่พิเศษนะครับ ซึ่งจะเป็นการปลอดเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือนแรกนะครับ หมายความว่านะครับ เดือน หนึ่ง ถึงเดือน หก เราไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ เราจะชำระเงินต้นและดอกเบี้ยก็ถึงเดือนที่ เจ็ด แล้วนะครับผมถึงจะไปชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเยียวยากับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมทีนี้มาดูสินเชื่อมีดอกเบี้ยนะครับ ไม่ใช่เงินให้เปล่านะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับสินเชื่อซึ่งจะให้กู้นะครับรายละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งจะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ถูกมากนะครับ การคืนเงินนะครับไม่เกิน สาม ปีนะครับ อย่างที่บอกครับ หก เดือนแรกไม่ต้องจ่ายนะครับ เราไปจ่ายในงวดที่ เจ็ด แทนนะครับผมนี่คือข้อที่สองนะครับสำหรับการจะขอกู้เงินนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ สินเชื่อนี้นะครับไม่ได้ให้ทุกคนนะครับ ซึ่งจะให้เฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง หก จังหวัดแรกเท่านั้นนะครับ จังหวัดแรกคือกรุงเทพ จังหวัดสองคือนนทบุรี ปทุมธานีนะครับผม แล้วก็ชลบุรีนะครับผม แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการ นะครับ และสุดท้ายคือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถึงจะได้เงินกู้ในรอบนี้นะครับ ในรอบเฟสที่หนึ่งนะครับ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ส่วนคนที่จะกู้ในเฟสที่สองนะครับ จะเริ่มกู้ได้ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมสำหรับลูกค้าทั่วไป ในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับผม ส่วนลูกค้ากลุ่มที่อื่นๆนะครับ ก็รอการแจ้งกำหนดการต่อไปจากธนาคารออมสินนะครับ ทีนี้คุณสมบัติของการกู้นะครับ ก็เป็นบุคคลที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเป็นสัญชาติไทยนะครับผม เป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระ หรือเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ไม่เป็นผู้มีรายได้จากภาครัฐ หรือรัฐวิสาหกิจนะครับ ข้าราชการกู้ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้รับความช่วยเหลือในมาตรการเยียวยาในครั้งนี้นะครับผม นี่คือข้อที่สี่นะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับผมต้องยื่นกู้สินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสินเท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่มีนะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store ได้เลย ชื่อว่า MyMo นะครับจากธนาคารออมสินนะครับ สามารถยื่นกู้ได้เลยครับ นี่คือข้อมูลนะครับสำหรับการกู้เงินนะครับ จากธนาคารออมสินในมาตรการสินเชื่อที่ให้กู้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีหลักประกันนะครับ ห้าข้อที่เราต้องรู้นะครับ เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้ของออมสินนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ